สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ปาได้ลาบปลาเนาะค่ะ ปลาเนื้อขาว ปลาทางนี้นะคะ ปลาทะเล แต่กะ อันนี้สิแม่น โอ้ บ่รู้ทะเลหรือว่าทะเลนะคะ ปลาเวียดนามค่ะ เป็นคือปลาลูกคอกค่ะ ปลาลูกคอก ปลาค่อ ว้าว มันเหมือนเค้กเลยนะ เค้กปลาลูกคอก มาค่ะ หาแนวมากินนำกันค่ะ เหมือนทอดไข่ด้วยอะ อันนี้เป็นไข่นะคะ น้ำตาลนิดนึง กะทินิดนึง รสชาตินี่เป็นคล้ายๆของหวานเลยค่ะ ก็ได้ ข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยกินกับลาบอันเนี้ย เข้ากันคือเก่าแล้วค่ะ ต้องรับผิดชอบข้าวที่ซื้อมาเนาะค่ะ ข้าวสวยหลายกิโลอยู่ มื้อที่ไปร้านไทยนะคะ ว่าจะเอาข้าวมา 2 โลมาค่ะ ทีนี้มันเต็มพิกัด มีก้าง เอาก้างออกมาหมดค่ะ เต็มพิกัดของที่แบบจะซื้อเนาะค่ะ เอามาบ่ไหว เอาขึ้นจักรยานแล้วก็พายเป้หลังบ่ไหวค่ะ ก็เลยเพิ่นบ่มีถุงละโลค่ะ ถ้าเพิ่นมีถุงละโล ปาจะเอาข้าวเหนียวมาอยู่ แซ่บ นี่แหละค่ะ ก้างเนาะค่ะ ต้องระวัง ไปกินขนมจีนด้วยกันค่ะ บ่ว่าจะเฮ็ดเองหรือว่าไปกินร้าน ก็ต้องระวังก้างปลาทู ย่างเบิ่งตองอย่างดีค่ะ ลืมหยิบมาไหมคะ รู้สึกว่าก้างอันนี้มันจะกินได้อยู่ค่ะ ก้างมันอ่อน แต่ใช้เวลายำนิดนึงค่ะ มะเขือเทศปลาก็ยังเอาไว้ในชามอยู่ค่ะ กะจะให้มันสุกนะคะ แต่บ่รู้สุดท้ายแล้วจะเป็นจั่งใด อาจจะเหี่ยว อาจจะได้เฮ็ดป่นมะเขือเทศคือพี่สาวเจยว่าแหละค่ะ คั่วๆ นะคะ แล้วก็ปรุงเฮ็ดแจ่ว แน่นมาก กรอบนะคะ แช่น้ำร้อนโดนค่ะ ไข่เขียวเลย อันนี้ปลาต้มนะคะ ย้านมันเป็นพิษค่ะ ก็เลยต้ม เฮ็ดให้มันสุก มะเขือเทศแบบมันจะอ่อนมาก เพราะว่าปกติไซส์มันแบบค่อนข้างใหญ่นะคะ ยังบ่มีในอยู่ค่ะ ขม ได้แล้วค่ะ มันขมไหมคะ มันแบบยังอ่อนเกินไป อ่อนบ่พอกินค่ะ คันคอค่ะ คันลิ้น เริ่มแล้ว รู้สึกแปลกๆ ในปากแล้วค่ะ จะได้เลือกคัดแต่หน่วยใหญ่ไปค่ะ ไม่ได้ ลาบปลาแซ่บค่ะ ใส่บักม่วงส้มนำค่ะ บักม่วงส้ม ข่า ตะไคร้ หอม สะระแหน่ หอมป้อม สะออนไข่หวานเนี่ยค่ะ โหระพา ข้าวจี่ค่ะ ข้าวก่ำ บ่มีปลาแดกแจ่วใส่แล้วค่ะ แซ่บ ไรซ์เค้ก เบื่ออีหลีค่ะ มะเขืออ่อนไหม มะเขือดิบไหม พริกหวาน ลายนั้นมาแล้วค่ะ นั่นมา เมื่อคืนมันไปหาปลาค่ะ หมอนข้างปะเนาะค่ะ มันกลิ้งตก กลิ้งตกแล้วทีนี้มันตันทาง บล็อกทาง ที่เพิ่นปกติเคยไปนอนนะคะ เพิ่นจะนอนอยู่แบบพรมเช็ดเท้า พอแต่หมอนข้างขวางทางเพิ่น เพิ่นก็เลยย่างกลับคืน ลงบันไดลงมา มานอนที่นอนเจ้าของคือเก่า ติ๊กตาย จ๊ะเอ๋ แต่ปลาอิ่มแล้วค่ะ กินสบายท้องแล้ว บ้านเฮาบ่ค่อยมีคนปลูกพริกนี่บ่ค่ะ แถวบ้านปายนะคะ เห็นดาวชัดๆ ค่ะ ซุมื้อเนี่ย ยามมื้อคืน เครื่องบินก็เริ่มบิน อาจจะบินหลายขึ้น ใส่ลูกโดดด้วย ข้าวจี่แซ่บ ลืมซื้อตองไหมค่ะ เขาจังไง บ่อยากไปดูเลยค่ะ ร้านไทยนั่น ขายใบเตย ให้กินของหวานค่ะ ใบเตย กะทิ ไข่ ถามแม่อยู่ว่า มันจะมีปลาขอนบ่แถวบ้านนั้น แม่บอกว่า บ่ทันนกดอก นกบ่กิน แล้วคนเกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวข้าวนะ เร็วกว่าแต่ก่อน เพราะว่าด้วย <coughs> รถเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใช้แรงงานคน ใช้แรงงานคน ก็จะนานนะคะ คือแต่ก่อน ซุมื้อนี้วิถีชาวนาเปลี่ยนไป ปลาในนาก็เปลี่ยน นก แมงมัน แมงเม่าหรือหยังอะ บ่ได้มีคือแต่ก่อนนะคะ แม่ว่า แม่บอกว่า อึ่งทหารเต็มตู้เย็นอยู่เด้อ เต็มตู้แข็งนะ อึ่งทหารมันเฮ็ดแบบใส่เครื่องแล้วก็ตากห้อยไว้ตากแดด เพิ่นก็เก็บในช่องแข็งไว้ถ่าลูกนะคะ นานไปกินอะไรเข้าปีที่ 2 แล้วค่ะ อึ่งทหาร ทหารอึ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่นั่งกินข้าวเป็นหมู่กันเนาะค่ะ โอ้ย สิลืมกินองุ่นบ่ได้เด้อค่ะ ลืม <laughs> อันนี้พี่อะตอมบอกว่าซื้ออยู่วังน้ำเขียวนะคะ ก็มี พี่เหมียวบอกว่า อยากกินองุ่น อยู่บ้านเฮารู้สึกว่า ก็สิพอหาซื้อได้อยู่ค่ะ แต่ว่าปาบ่รู้ว่าไร้เม็ดแบบนี้บ่นะคะ หวานอมเปรี้ยว นั่นแหละค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการเป็นหมู่กินข้าวนะคะ แนวกินปาอาจจะบ่มีหยังตื่นเต้น แต่ว่ามันดีต่อใจอยู่ค่ะ ดีต่อใจคนกินอยู่ ถ้าใจก็อยากไปนั่งกินอยู่ ลาบปลาอยู่เถียงนาอยู่คูสาพุ้นค่ะ ปาว่าจะขุดสา ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลาไว้กินเนาะค่ะ เอาไปเอามาที่ที่มีอยู่นั่น เป็นเอียด เป็นเกลือ เป็นนาเกลือ ยามแล้งมาได้ต้มฮอดเกลือค่ะ แล้วทีนี้ว่าถ้าบ่ได้ขุดสา ก็จะสร้างบ้านก็ได้ สร้างบ้านก็บ่ได้อีกค่ะ เอียดสิกินค่ะ ก็เลยปล่อยให้เป็นที่นาไป ค่อยเฮ็ดนาบ่เป็นเนาะ อนาคตใกล้ๆ นี่ก็อาจสิขายค่ะ บ่ไกลก็ยามใดยามหนึ่งค่ะ แล้วเอาไปซื้อที่หม่องที่อาจจะมีสา มีเถียงนาพร้อม คือพี่เพ็ญนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่นั่งฟังปาเว้า เพื่อจะฟังฮอดเนี่ย บ๊ายบายค่ะ